พร้อมใช้ skill ยัง
เฮ้ย มาดูว่าเมื่อกี้นี่ให้ใช้แล้วนะ
คิดว่าเมื่อกี้ใช้แล้วเอ้ยมีอีก
ยัง
skill หนึ่ง
อ๋อเหรอ
โอเคไปครับ
ลุยครับ
ทางสวยไหม
ดีดีดี
เออเนี่ยหลังบ้านกูเป็นอย่างนี้ ขอบคุณครับ ใช้ได้ปะ
จะได้อ่ะ
ใช้ได้ปะให้เขาไปก่อน
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงบอกแล้วใช้ skill ของจริง
นี่ก็สอบแบบขี่นะครับ